ไม่เข้า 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 พอแล้วไม่เอาแล้วเมื่อ
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงต่ำอยู่ที่กินนม ถ้าใครบอกว่าปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
มามาพี่
กินนมเท่าไหร่ยิ่งดี
พี่ออกแล้วในเวลาแล้วเขาจะไปแล้ว
นี่คือส่วนหนึ่ง
โอ้โหจะโชว์อะไรพี่เหลือพี่เอง
ในการแยกแยะสัตว์ป่านะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กับสัตว์ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ
ยังมีโทรศัพท์
ส่วนคนเราบางที
ไม่ตี
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเลี้ยงลูกด้วยตังบ้างนะครับ ดูตัวเล็กยืดเส้นยืดสายนะครับ
หลานกลัวลูกหลานพอเด้อวันนี้ไม่กลัวลูกหลานเด้อ
เดินมา อาจจะเมื่อยล้ากันได้นะครับ สำหรับช้างป่า
อย่าลูก สบายอยู่ไม่มีใครอยู่หรอก
นอกจากจะเลี้ยงลูกด้วยนมแล้ว ยังมีธาตุอาหารที่จำเป็นนะครับ พวกเกลือแร่ต่างๆ ช้างสามารถหาได้ในธรรมชาตินะครับ แต่หากเป็นพื้นที่ชุมชน ก็ไม่ละเว้นที่จะหานะครับ สำหรับช้างป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
หายไปตัวนึง
จุดที่ช้างป่ามักจะไปหากินในแหล่งชุมชน
เรียกเรียกร้องอยู่น่ะ
ทางฝั่งปากช่องหมูสี ก็จะมีช้างพลายนะครับ พายด้วนพายเบี่ยงเล็กเบี่ยงใหญ่ ถ้าไปทางนครนายก ก็จะมีทาง โขลงแม่ชบาแก้วนะครับที่ดังๆ หรือไม่ก็พลายงาทอง พลายสาลิกาอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนช้างป่าโขลงนี้
เนี่ยพ่อกินให้เต็มที่
รู้จักกันดีในชื่อของ ทีมตลอนะครับ หรือเมื่อก่อนก็พูดเล่นๆกันว่าแก๊งตรวจสภาพรถนะครับ คำว่าแก๊งดูเป็นคำที่จะดู บูลลี่ไปนิดหน่อยนะครับ
วนมาเต็มเลย
เราจึงตั้งว่าทีมตลอ หรือทีมตรวจสภาพรถนะครับ เหตุผลของช้างป่าที่จะมาที่รถ เฉพาะที่เขาใหญ่เรา สังเกตพฤติกรรมนะครับ ไม่ได้เข้ามาทำร้ายใดๆ เป็นเพียงแค่พฤติกรรมเพื่อหาอาหารเท่านั้นนะครับ รวมทั้งที่มาตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ตรงจุดนี้เข้าใจว่า น่าจะมีแร่ธาตุอาหารบางอย่าง ที่ช้างต้องการนะครับ
พ่อเอาอยู่นอกเขตนะไม่เอานะ
ประเภทปลาล้าปลาจ่อม พริกน้ำปลาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสำคัญสำหรับช้างป่า เมื่อมาใกล้คนเราไม่มีใครทำร้ายนะครับ
เฮ้ยพยายามเก็บ
ช้างก็มาบ่อยๆ ก็ต้องเรียกว่ามาตามวงรอบทีเดียวนะครับ
แม่ไม่เอาไม่เข้ามาพ่อ
เจ้าหน้าที่ก็คอยป้องกัน
เอาอีกแล้ว
ไม่ให้เข้ามาในจุดที่ไม่ควรจะเข้านะครับ
เก็บก่อนนะ
แต่มาขนาดนี้ก็ถือว่า ช้างป่ามาใกล้มากๆนะครับ สำหรับช้างพังสองตัวนี้
ว่าเข้ามาใกล้มากคือเขาเริ่ม
ตัวเล็กที่สุดเขาเรียกกันว่าแม่น้อยโชโลชานะครับ ส่วนโตขึ้นมาก็คือแม่เปี๊ยะ ที่เคยกินขนมเปี๊ยะนะครับ ส่วนลูกสองตัว เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ โอมากาเสะ อะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับ ดูตัวเล็กกินนมนะครับ แต่ช่อง ดี เอ็กซ์ Shutter ของเรา เคยตั้งมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
พี่กินข้าวพี่กำลังกินข้าวพอดีเลย
แม่ตัวเล็กก็คือแม่วันนากับน้องวันดี ตัวที่กินนมอยู่นี้นะครับ ส่วนตัวใหญ่ตัวนี้ก็คือ แม่สุดใจกับน้องไอรักนะครับ
โอ้ไม่ทัน
เราก็ตั้งไว้ขำๆ
ไม่เอาเอาอีกแล้วพริกเอาอีกแล้ว
เพื่อนำมาบรรยายง่ายๆนะครับ
เออพอแล้วไม่เอาฉีดน้ำเก๋ ไม่เอาไม่ครู ไม่เข้าไม่เข้า พอแล้วไม่เอาแล้วเมื่อยทั้งวันแล้ว
พี่เจ้าหน้าที่ ก็พยายามที่สุดนะครับ ที่จะยับยั้งไม่ให้เข้ามา นี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีนะครับ
นะ
ทำเพียงเพื่อการยับยั้งเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่การทำร้ายใดๆ
เออเพิ่งปลูกไปเอาอีกแล้ว
พฤติกรรมช้างป่าเขาใหญ่ก็ประมาณนี้นะครับ
เอาเมคาไปไหนนี่
หายไปตัวนึงเรียกกันอยู่กับแก๊สแก๊สเลย
แปลว่าชอบกินพริกเหรอ
ไม่เขากลัวจะเหยียบ
เขาเหยียบเล่น
อ๋อ
ผมบอกแล้วไม่เตือนมันไม่ออก แต่หายไปตัวนึงไปนู่นแล้วเรียกกันอยู่ อืม ไปนู่นเดินหลังป้อม พากินมะเขือนะพี่เดี๋ยวพากินมะเขือนะมะเขืองามเลย
เออไม่ดื้อนะ หรือจะมากินข้าวด้วยเนี่ย
ผมกำลังกินครับพอดีเขาออกมาก็เลย
เราได้เปลือกทุเรียนฮะ
เปลือกขนุนเออเปลือก ทุเรียนน่ะ กินเป็นเหรอแม่เมื่อกี้เห็นอะไรฉีก ไม่ใช่เมื่อกี้ฉีกอะไรนะไอ้ลังไม้เหรอ
ลังไม่รู้เอามาจากไหนผมเก็บหมดแล้ว
ที่ลังกระดาษน่ะ
ครับเก็บหมดแล้วไม่รู้มาอย่างไง
ฉีกกิน
ครับผม ออกมาแล้วออกมาแล้วตอนนี้อยู่เนี่ยยี่สิบสี่กำลังนี่เลยหลังป้อมเลยไอ้หลังบ้านพัก อยากเข้าไปนอนแล้ว